สวัสดีค่ะ FC มันนี่ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธค่ะน้องพุทโธฝันเห็นผีผู้เฒ่า กวักมือเอิ้นขอขึ้นรถให้มาส่ง อยู่วัดร้างค่ะท่านผู้ชม มาส่งแล้วก็บอกเลขให้โชคให้ลาภบอกเลข3โตเม็ดเดียวค่ะ จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้องพุทโธพร้อมๆกันค่ะไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับน้องพุทโธ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ครับ ผมฝันว่าผมได้ขับรถครับ
ขับรถ
ครับ
ครับครับครับ
ขับรถผ่านไปผมก็ไปเจอผู้เฒ่าครับ
เจอผู้เฒ่าเลย
ครับ ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าสองคนครับ
ครับ
อีกผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
เพิ่นก็เฒ่าแรงแล้วครับ
อืม
ผมก็หงอกครับ ผู้เฒ่าผู้ชายก็เพิ่นบ่ได้ใส่ชุดครับ
ครับบ่ได้ใส่ชุดเลย
ครับใส่แต่ผ้าแพรลาย
ใส่แต่ผ้าแพร
ครับ
ป๋าโตมาเลย
หลาโตเลย
อืมครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ซีกแล้วครับ
ฮะ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็กระดูกติดหนังครับ
กระดูกติดหนังจอยพร้อม
ครับ จ่อยผอม
ครับผมโอ้กระดูกติดหนัง
เพิ่นก็มาโบก
แห้งเนาะพร้อมแห้ง
ครับผอมแรง
อืม
เพิ่นก็มาโบกรถผมครับ
ครับผม
เพิ่นว่าไปนำแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ในความฝันผมก็ว่าไปไส เพิ่นว่าไปส่งแหน่ครับเพิ่นว่า
ครับ
ไปส่งอยู่บ้านเพิ่นก็ชี้ไปทางหน้า
ขี่ไปข้างหน้าเลย
ครับ ผมก็บ่รู้คือกัน เพิ่นก็ขึ้นมาเลยครับ
อืมก็ขึ้นรถน้องพุทโธเลย
ครับขึ้นรถมาเลย
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นั่นบ่ครับ
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
ก็ขับไปเลย
ครับผมขับไปส่งเพิ่นไสล่ะครับน้องพุทโธ
ก็ในความฝันผมขับไปก็ในป่าก็มีถนน ไปเจอวัดร้างครับ
ครับ
ไปเจอวัดก็เป็นวัดโทรมโทรมแหน่ครับ
ครับ
มีแต่ป่า ผมก็เพิ่นก็ว่าจอดนี่ล่ะครับเพิ่นว่า
ครับ
เสร็จแล้วเพิ่นก็ลงเลย
อืม
เพิ่นก็ว่าขอบใจหลายหลาย เพิ่นก็ชวนผมเข้าไปทางในวัดครับ
ครับ
ผมก็ว่าบ่เป็นหยังในความฝัน
ครับผม
เสร็จแล้วเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะให้ค่าตอบแทน ผมก็ว่าบ่เอาดอก
ครับ
เพิ่นก็ว่าเอาน่า เพิ่นก็เว้าเลขให้ผมครับ
เพิ่นก็เว้าเลขให้ เพิ่นว่าสิให้ค่าตอบแทนเอาหน้าว่าซั่นบ่เอาเพิ่นบอกตัวใดครับเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
ครับ สองตัวครับ เอ๊ย สามตัว
โอ้ยสามตัว
ครับ
ครับผม
267ครับ
267
ครับ
สองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
ก็บ่ได้บอกครับ
บ่ได้บอก
ก็เอาไปตัดกันก็ได้ครับ
ต้องตัดเลนเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นคลิปแรกผีผู้เฒ่ามาบอกตัวใดครับน้องพุทโธ
ผีผู้เฒ่าก็95ครับ
อ่ะ
สองตัว
สองตัว95
ครับ
สามตัวเหรอครับ
แล้วก็891
891
ครับ
อันนี้เป็นคลิปแรก
ครับ891เป็นคลิปแรกครับกับ95มาโค้งสุดท้ายก็คือ 267
ค่ะ โค้งสุดท้ายฝันเห็นผีตายายสองคน ขอสอนถ่ายไปนำเนาะค่ะเนาะ
มีทะเบียนรถบ่ครับน้องพุทโธ
ก็บ่มีครับ
บ่มีทะเบียนรถเนาะครับ FC เด็กมีเซนส์ฝันสั้นๆซ้ำนี่ก็เอาสั้นๆเนาะครับเนาะฝันจังไดอีกครับนั่งสมาธิเอาเลขบ่ครับ
ก็บ่ได้นั่งครับ
บ่ได้นั่งเลย
ครับ
โอ
กุ้มารทองก็บ่ได้มาหาบ่คะ
ก็บ่ได้มาหา
เด้กุมารทองเอาเลขมาให้นี่95เนี่ย
กุมารทอง
ครับผม
คลิปแรกเนาะคะเนาะ
แม่นคลิปแรกครับ
ค่ะ
กุมารทองเอาเลขมาให้ครับ FC แล้วก็เลข3ตัวเป็นผู้เฒ่ามาบอกครับครับคือนะครับ งวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2569ครับคลิปแรกผีมาบอก891แล้วก็กุมารทองเอาเลขมาให้95ครับอันนี้ผู้เฒ่าออกมาจากวัดขอซ่อมรถให้ไปส่งในบ้าน ให้ไปส่งบ้านครับแล้วก็บอกเลข267ครับ FC ได้ลืมครับเลข6หมุนลงเป็นเลข9นำเนาะครับเนาะเอา 9779ก็นำก็ได้ครับกันไว้นำจักหน่อยเผื่อมาอีกครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมา972อาจสิ97มาอีกก็ได้นะ เนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้องพุทโธครับฝันแนวใดอีกครับน้องพุทโธ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้นะครับ
มีซ้ำนี่โอ้ยฝันสั่นๆซ้ำนี่เอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องพุทโธค่ะท่านผู้ชม89195แล้วก็267ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์69ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องพุทโธค่ะ แต่อย่าเพิ่งฝากไปใส่ค่ะ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถูกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ